ได้ สวัสดีค่ะ เบลล่า ราณีค่ะ
สวัสดีค่ะ พรีม รณิดานะคะ
ก็ตื่นเต้นเล็กน้อยนะคะ แต่พูดเลยว่าไม่กลัวค่ะ
ถ้าเป็นเรื่องการโพสท่าท้าลมเนี่ย มั่นใจเต็มร้อยเลยค่ะ
เราจะเอาสายตาเป็นพิฆาตรอยยิ้มของน้องพรีมค่ะ
รอยยิ้มนี่แหละค่ะ คงยิ้มไว้เยอะๆ
รอดูนะคะว่าใครจะชนะภารกิจนี้ เราเพิ่งไปถ่ายโฆษณากันที่โมร็อกโกแล้วก็เลยได้แรงบันดาลใจเอาธีมโมร็อคโกมาถ่ายกันในวันนี้เลยค่ะ ที่นู่นน่ะจะฮิตร้านกาแฟเป็นคาเฟ่แบบชิลๆเขาก็จะมีเครื่องดื่มเด็ดของเขาเลยเอาใบมิ้นท์สดๆใส่ลงไปในชาเขียวอะค่ะ ใบสะระแหน่ที่บ้านเราเอาไว้ใส่ในลาบอะก็ลองกันดูนะคะ เผื่อว่าจะแบบหยิบออกจากลาบลองไปใส่ในชาดูบ้างค่ะ ว่ามันจะอร่อยอย่างที่โมร็อคโกหรือเปล่า ลาบทอดอะเพิ่งกินไปตอนกลางวัน
ใช่ไงนี่ไงนี่คือเก็บมา
เนี่ยถ่ายตอนหลังกลางวัน
หนึ่งสองสาม สองสามหนึ่งสองสาม
ยังไม่เหนื่อย ยังไม่เหนื่อย ยังไม่เหนื่อย
ทีมกระโดดสวยมากอะหรือว่าแบบเป็นนกฟลามิงโกปีที่แล้วมาเองหรือเปล่าเนี่ยสวยมากเลย น้องพีเหมือนนกฟลามิงโกอะน้องโดดสวย โดดบนแทมเบอรีนคือใครจะไปเคยโดดแล้วแบบผมยังต้องสวยอะไรอย่างเงี้ย
จับผมข้างหนึ่งเท้าเอวข้างหนึ่งนะ
ผมไม่ยุ่งเลยค่ะยังสวยเหมือนเดิม
มีพายุทรายค่ะ
พายุแรงมากแต่อยากจะบอกว่า mission ที่สนุกที่สุด ได้ สนุกมากเพราะว่าแบบเหมือนลมมันแรงแล้วก็แบบแล้วโอ้โห
เราก็ต้องโยกกันไปโยกกันมาอะไรอย่างเงี้ย
ต้องโยกกันหาองศาลมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แย่งซีนกัน
ใช่ค่ะ
น้องพรีมให้คะแนนตัวเองก่อนให้คะแนนเท่าไหร่คะ
ก็ ให้เต็ม10เลยค่ะ
พี่ก็ให้เต็ม10เหมือนกันค่ะ ไม่ยอมแพ้เหมือนกันมีแต่คนชนะค่ะ เพราะว่าผมยังสวยอยู่เหมือนเดิมทั้งคู่เลยค่ะ ลมทำอะไรไม่ได้เลย
ก็มีตัวช่วยที่ทำให้ผมเนี่ยมีน้ำหนักแล้วก็สวยจัดทรงง่าย
ซันซิลสีชมพูของเราสูตรผมมีน้ำหนักจัดทรงง่ายค่ะ ผมเราเลยยังเป๊ะอยู่เหมือนเดิมเลยค่ะ ยังไงก็รอติดตามนะคะ Sunsilk Pink Trip at Morocco ค่ะ รับรองว่าจะต้องสวยงามอลังการแน่นอน ยังไงอย่าลืมติดตามพวกเราสองคนด้วยนะคะ
SunsilkThailand แฟนเพจนะคะ